อย่างอย่างปัจจุบันเนี่ยหลวงปู่ครับก็คือ การเป็นคนโรคโรคซึมเศร้าเนี่ยเขาก็ไปเรียนเรื่องของจตุธาตุวัฏฐานสี่เนี่ยครับดินน้ำลมไฟเลยเนี่ย มันจะมีข้อดีข้อเสียไหมครับสำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับในการเรียนเรียนเรื่องนี้ครับหลวงปู่ ครับ
แล้วแต่เกจิมั้ง เกจิบางคนเขาก็ ถือว่า สิ่งที่เรียนมันอาจจะช่วยจูงใจจูงจิตผูกจิตให้อยู่ได้มันขึ้นอยู่กับ อุปนิสัยของผู้เรียนด้วยมั้ง
ครับผม
แต่สุธาตุฐานสี่ก็ไม่ได้เสียหายอะไร
เมื่อเมื่อกี้ในเอ่อ YouTube ก็มีคนถามว่าอยากรู้ว่าอาการมันเป็นยังไงจะได้มีความรู้แล้วก็ เอ่อเผื่อจะแนะนำมาก็ หลักๆอะครับก็น่าจะเกิดจากพฤติกรรม เรามองจากคนรอบข้างพฤติกรรมก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิดคิดแบบไปทางลบซะส่วนใหญ่ รู้สึกสิ้นหวังมองโลกในแง่ร้ายรู้สึกผิดคิดว่าไม่มีทางเยียวยาได้อะไรประมาณนี้ก็จะคิดทำร้ายตัวเอง
เอาเอาง่ายๆนะ เอาง่ายๆสรุปเลยนะไม่ต้องดูเยอะ
ครับ ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมองอะไรแคบๆอ่ะ แล้วก็เอาตัวกูเป็นศูนย์กลางจักรวาลน่ะพวกโรคซึมเศร้า
อ๋อ
ทัศนคติทัศนวิสัย คับแคบเรามองตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลนั่นแหละนั่นแหละต้นตำรับโรคซึมเศร้าเลยล่ะ ต้นเหตุของโรคซึมเศร้าเลยล่ะ
อืม
แล้วมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ก็คือต้นเหตุก็มาจากที่เอาตัวเองเนี่ยเป็น ที่ตั้งของจักรวาล
เออเป็นใหญ่
ครับ
มีความคิดคิดกูเป็นใหญ่พอพอกูเป็นใหญ่เข้าแล้วทำไมมึงไม่ยอมรับกูอ่ะไม่ยอมรับกูก็ผิดหวัง กูผิดหวังก็อ่า ฟาวสิทีนี้ ความหวังที่ตั้งตั้งไว้มันหายไง
โอ้ อ๋อ ดังนั้น คนอย่างนี้แสดงว่าคนกลุ่มที่เอาอัตโนมัติมาใช้ซะส่วนใหญ่เนี่ยก็มีโอกาสเป็นโรคนี้ค่อนข้างเยอะครับถ้าคนไม่ ไม่ยอมรับเขา
ธรรมดา ก็ดูสิเด็กนักเรียนอายุน้อยๆเรียนมสามมสี่กระโดดตึกตาย ฆ่าตัวตายเพราะพ่อแม่ไม่ยอมรับฟังเหตุผลของตัวเองไง
เอาเอาตัวเองไปใส่ความคิดลูก จนลูกกลายเป็นซึมเศร้าเลย
ก็มัน สภาวะอารมณ์จิตใจมันยังทนแรงกดดันไม่ได้ธรรมชาติ
ครับ
สมัยสมัยหลวงปู่สมัยก่อนนู่นเลยฮะมันเป็นกันเยอะนะฮะหรือว่ามันไม่ได้เยอะเหมือนสมัยนี้
ไม่มี
เพราะอะไรครับ
ก็ไม่มีใครอยากจะนั่งซึมอดตาย <laughs> ก็ต้องปากกัดตีนถีบขวนขวาย
ตื่น ตื่น อืมตื่นมาก็ทำงานละอืม
เออคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย คือ คือบางทีบางครั้งเนี่ยมันมันก็ไม่ใช่ไม่ขวนขวายนะมันขวนขวายแต่ว่ามันทนต่อความผิดพลาดผิดหวังไม่ได้ดังคาด
อืมนอน
ไม่สมปรารถนาไม่ได้อันนั้นคือประเด็นที่หนึ่งอีกจำพวกหนึ่งก็คือไม่ทำอะไรเลย
อืม
แต่อยากจะร้องขออย่างเดียวพอไม่ได้ก็โวยวาย และสุดท้ายเขาไม่สนใจอันนั้นแหละ ว้าว
อ้าวแล้วแล้วสมัยก่อนมันมีภูมิคุ้มกันอะไรที่มันที่มันแข็งแรงกว่าสมัยเนี้ยครับในการสอนนะฮะ
พ่อแม่เขาสอนตั้งแต่อยู่ในท้อง พอลูกโตมาเขาก็สอนให้รู้จัก เออมาร้องเรียก โวยวายโวยวายอยากนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะเขาดูแล้วมันไม่ป่วยมันไม่เจ็บแต่อยากร้องเรียกความสนใจเขาก็จะมีคำว่าปล่อยมันมันร้องเดี๋ยวมันเหนื่อยมันเลิก พอพอพ่อแม่ไม่สนใจหันหลังให้มันหยุดร้องอ่ะ
อืมก็คือมันไม่ได้ตามที่ต้องการแล้วมันไม่มันก็หยุดของมันละ
เออถ้าไปโอเสียโอเสียเป็นไรลูกโอ้เหมือนกับคนสมัยนี้เลี้ยงลูกอ่ะเลี้ยงลูกอย่างกับไข่ในหินเนี่ย
อืม ครับ
ลูกอยากได้อะไรก็ประเคนให้หมดอ่ะ ทีนี้มันก็อ่อนแอสิ
อืม
พอไม่พอโตขึ้นมาไม่ได้ดังหวังเอาละทีนี้ ออกอาการละ